ถ้าคุณชอบความน่าฮักความยูนิคอร์นก็ต้องนี่เลย พิงกี้มิ้วแห่ง Me Cafe เจ้า สวัสดีครับ วันนี้ Organ Chutcha จะปาไปแอ่ว Me Cafe เพราะไอ้สีนวลเดินไปฮะนะ อันนี้ก็ไอ้สีบนวลนะครับที่เดินไปฮะนะ เดินเข้ามาปะหมีสีชมพูนี่ก็เปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับ มาถูกร้านละ Me Cafe ครับ บรรยากาศร้านตกแต่งไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์พยังงานพรีเวดดิ้งเจ้า นี่สีชมพูอองตอง Me Cafe สวยงาม ร้านบอกว่ามี 4 ขั้นตอนในการสั่งนะครับ เราก็เดินเข้ามาสั่งออเดอร์ 2 รอ confirm จากพนักงานชำระเงินเลือกที่นั่งแล้วนั่งรอได้เลยจ้า สั่งออเดอร์ปุ๊บบาริสต้าเขาก็จะทำตามเมนูที่เราสั่งนะครับ วันนี้สั่งอเมริกาโน่แล้วก็ อะไรนะพิงกี้มิลนี่กำลังคนกันตรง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 เลยค่ะพิงกี้มิลเป็นเมนูน้ำที่น่ารักมากๆนะครับ มี 2 สี 2 layer สีชมพูสีฟ้าแล้วก็ใส่วิปครีมเข้าไป โรยด้วยท็อปปิ้งสีชมพูฟรุ้งฟริ้งพยังทิงกาเบลดิสนีย์ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยมาร์ชเมลโล่แล้วก็เสียบเข้าไป โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วกลายเป็นพิงกี้มิล เป็นเมนูน่ารักหวานแหวว เชื่อว่าเด็กๆสาวๆนี่ต้องชอบมากแน่ๆเลยครับ เป็นเมนูที่น่ารัก แล้วก็อยากจะเอาเก็บไปไว้ที่บ้านเลยไม่อยากกินเลยอ่ะ ใครที่อยากจะลองชิมตาม Organ Chutcha ก็มากันได้นะครับ ที่ Me Cafe ร้านอยู่ที่ตลาดเทศบาลวังดินนะครับ ตรงอนุสาวรีย์สามครูบาแล้วก็ตั้งชื่อเข้ามาเลย ตั้งชื่อมานะครับ แล้วก็มีบรรยากาศร้านที่น่ารัก แล้วก็ดูมีความไฮโซ luxury <laughs> ดอกไม้พรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แถมยังมีกราฟิกน่ารักอยู่หน้าห้องน้ำด้วยนี่วาดโดยเด็กๆบิงเตดีวิทยาสมัยก่อนแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าปีอะไร แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ร้าน Me Cafe ยังรับทำเค้กวันเกิดตามสั่งด้วยนะจ๊ะ เค้กวันเกิดเค้ก anniversary อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาได้ที่ร้าน Me Cafe ยังไงแล้วฝากร้าน Me Cafe ไว้ด้วยนะครับ กับเมนูพิงกี้มิลที่ Organ Chutcha มารีวิวในวันนี้ รับรองอร่อยกินแล้วน่ารักกินแล้วสวยแล้วหล่อแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กับ Organ Chutcha เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ Organ Chutcha ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย